สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัสครับ ว่าในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คนเกิดวันพฤหัสจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใคร คนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันพฤหัสนั้นดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนเกิดวันพฤหัสท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ตอนนี้ที่ช่องมีปุ่มแตงแล้วนะครับ สามารถที่จะกดปุ่มแตงใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ หนึ่ง จนถึง สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงการงานของคนเกิดวันพฤหัสต้องบอกว่า หนึ่ง จนถึง สิบ มกราคมนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพฤหัสนั้น มีความโดดเด่นในเรื่องงานนะครับการทำงาน การทำสิ่งต่างๆ ดูจะโดดเด่นเป็นพิเศษ เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาส เป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามา ไพ่ The Alchemist นะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันพฤหัสนั้น มีเกณฑ์ที่จะต้องจับงานใหม่นะครับ หรือว่าเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามา บางคนมีเกณฑ์ต้องจับงานสองงาน ทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกันนะครับ บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นกับโครงงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆ การได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญ การได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงาน บางคนจะเป็นลักษณะของความก้าวหน้าในสายอาชีพในสายงานที่ทำไพ่สามคทาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันพฤหัสนั้น มีเกณฑ์ที่จะพบกับความก้าวหน้าในสายอาชีพในสายงานที่ทำอยู่นะครับ และความสำเร็จนี้แหละครับ จะเป็นบันไดที่จะพาคนเกิดวันพฤหัสนั้นไปสู่ความสำเร็จในก้าวต่อๆไปนะครับ บางคนมีเกณฑ์ที่จะออกมาเปิดกิจการทำงานทำอะไรเป็นของตัวเอง บางคนมีเกณฑ์ที่จะทำอาชีพเสริมควบคู่ไปกับงานประจำที่ทำอยู่ ใครที่กำลังมองหาช่องทางมองหาโอกาสในการหาอาชีพเสริมให้กับตัวเองในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้มีเกณฑ์มีโอกาสครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพฤหัสต้องบอกว่า หนึ่ง จนถึง สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นช่วงเวลาที่การงานนั้นโดดเด่นเป็นพิเศษเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพฤหัสนั้นนะครับจะมองเห็นความก้าวหน้าในสายอาชีพ อาชีพที่โดดเด่นในเรื่องงานเป็นพิเศษได้แก่อาชีพที่เกี่ยวข้องกับนักคิดครีเอทีฟต่างๆ คนที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์งานของตัวเองนะครับ เรียกได้ว่าจะมีเกณฑ์ที่การงานการทำอะไรในช่วงนี้โดดเด่นเป็นพิเศษกว่าผู้อื่นนะครับ คนค้าขายก็เช่นเดียวกันค้าขายก็ค้าขายดี คนที่ค้าขายแบบมีหน้าร้านค้าขายออนไลน์ก็ค้าขายดี คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นเดียวกันนะครับการทำธุรกิจการเจรจาการตกลงการต่อรองใดๆเป็นไปในทิศทางที่ดีสำเร็จได้อะไรที่เคยคิดว่าจะไม่สำเร็จก็จะเจรจาสำเร็จได้นะครับส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทนะครับเป็นลูกจ้างการทำงานการทำสิ่งต่างๆเป็นไปในทิศทางที่ดีมีความสำเร็จและมีความก้าวหน้าในสายอาชีพในสายงานที่ทำนะครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพฤหัสถ้าเป็นคนที่รองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่หรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตกงานสมัครงานเท่าไหร่หางานเท่าไหร่ยังไม่ได้งานสักทีหนึ่งจนถึงสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้บอกเลยนะครับว่าหากคุณนั้นสมัครงานคุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมมุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่ในการสมัครงานในการหางานนะครับคนเกิดวันพฤหัสทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานในช่วงหนึ่งจนถึงสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพฤหัสนะครับบางคนอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับต้องทำงานหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นอย่าลืมจัดระเบียบในเรื่องงานที่ต้องทำให้ดีจะได้ไม่มีปัญหานะครับบางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่คุณนั้น เริ่มต้นได้ดีนะครับแล้วก็ทำมันออกมาได้ดีนะครับสมดังความตั้งใจส่วนใครที่กำลังตั้งใจจะเปลี่ยนงานย้ายงานมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนงานได้ย้ายงานนะครับคนเกิดวันพฤหัสทั้งหลายเพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพฤหัสนั้นการงานจะโดดเด่นและโลดแล่นครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับวันหนึ่งจนถึงสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ดวงการเงินของคนเกิดวันพฤหัสนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพฤหัสนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับดวงการเงินของคนเกิดวันพฤหัสต้องบอกว่าเมื่อเปิดไพ่ขึ้นมานะครับการเงินของคนเกิดวันพฤหัสจะมีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่จะต้องระวังนะครับในเรื่องที่ดีเนี่ยต้องบอกว่าไพ่ผู้รับใช้แห่งคทาจะพูดถึงการที่คนเกิดวันพฤหัสนั้นมีเกณฑ์ได้ไปจับเงินก้อนจับโปรเจกต์ใหญ่แล้วมีเงินก้อนเข้ามานะครับหรือว่ามีข่าวดีในเรื่องเงินการทำงานของคนเกิดวันพฤหัสนำพาโอกาสดีๆในเรื่องเงินมาให้บางคนเป็นลักษณะของการหารายได้เสริมมองหาช่องทางมองหาโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินก็มีเกณฑ์จะมีโอกาสในเรื่องเงินเข้ามานะครับบางคนเป็นลักษณะของการนะครับทำอาชีพเสริมควบคู่ไปกับงานประจำที่ทำอยู่นะครับแล้วก็มีเกณฑ์จะมีเงินเพิ่มมีรายได้เพิ่มบางคนมีเกณฑ์จะมีรายได้ผ่านเข้ามาในช่องทางที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนะครับบางคนก็ไปจับงานที่เป็นลักษณะของโปรเจกต์นะครับแล้วก็อาจจะได้เงินก้อนกลับมานะครับก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพฤหัสต้องบอกว่าหนึ่งจนถึงสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้การเงินเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาที่การเงินคล่องตัวการเงินดีไม่มีติดขัดไม่ขัดสนไม่ขาดมือมีพอใช้นะครับคนค้าขายการเงินหมุนเงินได้คล่องตัวดีไม่ว่าจะเป็นค้าขายแบบออนไลน์ค้าขายแบบมีหน้าร้านคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นเดียวกันนะครับคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทการเงินก็หมุนเงินได้คล่องตัวดีไม่มีติดขัดมีเงินใช้ไม่ขาดมือเพียงแต่ว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ยังคงเป็นช่วงเวลาที่มีรายจ่ายเยอะมีรายจ่ายมากไพ่สเตรงจะเตือนให้ระวังในเรื่องของรายจ่ายต่างๆนะครับ ไพ่ The Alchemist จะพูดถึงการที่คนเกิดวันพฤหัสนั้น มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินเยอะใช้เงินมากไปกับเรื่องบางเรื่องนะครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่มีรายจ่ายเยอะ มีรายจ่ายมาก มีเงินเข้ามาเท่าไหร่ ก็มักจะใช้จ่ายออกไปจนหมด เก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่ มีมากก็ใช้มาก มีน้อยก็ใช้หมด ไม่ค่อยจะมีเหลือเก็บ การเงินรั่วไหล เก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพฤหัสต้องระวังให้ดีนะครับ ในเรื่องเงินเงินทองทองในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นนักนะครับ คนเกิดวันพฤหัสทั้งหลาย ใครที่คิดจะเสี่ยงโชคในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เสี่ยงได้ไหม เสี่ยงได้ไม่ติดขัดอะไรเพียงแต่ว่าดูตามพอเหมาะพอสมพอควรพอดีก็แล้วกัน ดวงโชคลาภไม่ค่อยเด่นนะครับไพ่ ผู้รับใช้แห่งคทาจะไปพูดถึงการโดดเด่นในเรื่องของการเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองซะมากกว่านะครับ คนเกิดวันพฤหัสทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายมีเงินเข้ามา อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับ ดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปครับ มาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้าง ว่า หนึ่ง จนถึง สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพฤหัสนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพฤหัสนะครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงความรักของคนเกิดวันพฤหัสดูจะไม่ค่อยสดใสนักนะครับ ความรักความสัมพันธ์ต้องระวังในเรื่องของการมีเรื่องเศร้าใจ มีเรื่องทุกข์ใจเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักนะครับ ไพ่เดอะมูนจะพูดถึงการที่คนเกิดวันพฤหัสนั้น มีเกณฑ์จะโดนคนรักทำให้ต้องเสียใจเสียน้ำตา มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ ไพ่สเตรงจะพูดถึงอุปสรรคปัญหาทางความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้น ไพ่ห้าคทาจะพูดถึงการที่เตือนให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีความขัดแย้งกันนะครับ คนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าสถานะความสัมพันธ์ในช่วงนี้ไม่ค่อยจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่นัก ไม่มีอะไรเกินเลยไปกว่าคำว่าเพื่อน เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจใจเย็นๆค่อยๆดูกันไปนะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ ในการที่จะตัดสินใจหรือว่าขอเป็นแฟนอะไรแบบนี้นะครับ ช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ มกราคม สองพัน พันห้าร้อยหกสิบหก นี้ยังไม่เหมาะยังไม่ควรยังไม่ใช่เวลานะครับไม่งั้นรีบร้อนไปอาจจะทำให้มีปัญหาความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้นะครับส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคนรักกันอยู่แล้วต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่จะต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งการมีปัญหาการเกิดความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณทั้งคู่นั้นทะเลาะกันเองหรือการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นทะเลาะกับเครือญาติของอีกฝ่ายมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับคนเกิดวันพฤหัสมีเกณฑ์โดนคนรักทำให้เสียใจเสียน้ำตาเพราะฉะนั้นระวังให้ดีในช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์ตั้งสติให้ดีสติมาปัญญาเกิดแล้วใช้ปัญญาในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆนะครับคนเกิดวันพฤหัสทั้งหลายครับส่วนคนโสดต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์ยังไม่มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่คนโสดยังคงจะต้องรอคอยเวลารอคอยโอกาสที่เหมาะสมต่อไปก่อนนะครับดวงชะตายังไม่เปิดนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบมกราคมนี้นะครับ ในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพฤหัสนะครับเรียกได้ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เหนื่อยใจหน่อยนะครับก็ขอให้คนเกิดวันพฤหัสนั้นตั้งสติให้ดีมองหาความสุขเล็กๆรอบๆตัวนะครับแล้วจะทำให้ทุกข์น้อยลงนะครับหรือใครที่มีความสุขอยู่แล้วก็จะมีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับและสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ฝากกดปุ่มแต้งใต้คลิปนี้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็กดปุ่มแต้งใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือไม่อย่างนั้นก็กด ไลค์กดแชร์ก็จะเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ปอคนเปิดดวงแล้วนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับใครที่กดนะครับและสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรคนเกิดวันพฤหัสทั้งหลายนะครับให้พบเจอความสุขความสบายใจ ที่ตามหานะครับ หากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใด ก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติ แก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพฤหัสทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่แล้วก็ขอให้เป็นปีแห่งความสุขของทุกๆคนทั่วทั่วกันไปเลยนะครับ คนเกิดวันพฤหัสทั้งหลายครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า